เขาขายเป็นแพ็กเกจ สี่หมื่นสี่พันหกร้อย บาท ไฮไลท์อยู่ที่การยกรถขึ้นมา แต่ช็อค absorber คือโทกิโกะส่วนสปริงเนี่ยเป็นของ เอ็น เอช เค อาจจะไม่ firm แบบว่าเหมือนตัวเตี้ย แต่ก็ไม่โคลงนะ ผมลองดูไม่ได้โคลง และเกรดของยางก็ให้ยางเป็นเกรดแบบเกรด comfort นะครับ ให้เกรดดีกว่าตัว Yaris Standard สไตล์พวก Subaru เอ็กซ์ วี อะไรอย่างนั้นเลยนะ เนี่ยเขาพยายามจะเป็นนะครับ แต่นี่คือยาริสแล้วก็โยนไหมขึ้นมา สาม เซน ถ้าจับอาการจริงๆอ่ะรู้สึก แต่ถ้าขับแบบไม่คิดอะไรมาก เออ มันเหมาะกับถนนเมืองไทย ที่แบบมันเป็นหลุมเป็นบ่อ มีคลื่น ผมมินจาก DriveAutoBlog ครับ เดี๋ยวจะพามาดู Toyota Yaris ใส่ชุดแต่ง X-URBAN ว่าเป็นอย่างไรนะครับ กับค่าใช้จ่าย สี่หมื่นสี่พันหกร้อย บาทที่เพิ่มเข้ามานะฮะ แต่แต่งได้เฉพาะ Yaris ที่เรียกว่ารุ่น Sport X และ Sport Premium X เท่านั้นนะครับ รุ่น Sport X และ Sport Premium X เป็นเกรดที่เพิ่มมาใหม่เพื่อมารองรับชุดแต่ง X-URBAN คือคุณต้องซื้อ สอง รุ่นนี้เท่านั้นถึงจะเลือกใช้ชุดแต่ง X-URBAN เพราะว่าแต่งมาจากโรงงาน แต่รุ่น X ที่เพิ่มเข้ามาเนี่ยแม้จะเหมือนบังคับซื้อแต่สิ่งที่ได้นะครับ มันก็มีมูลค่ามีคุณค่าทางใจบางอย่างเหมือนกัน เดี๋ยวผมจะพาดูก็คือการตกแต่งภายในที่เป็นสีพิเศษนะฮะ นี่คือ Toyota Yaris นะ Yaris หมายถึงรุ่น Hatchback ห้า ประตูนะครับ มี สอง เกรดที่จะรองรับชุดแต่ง X-URBAN คือรุ่น Sport X ราคา หกแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน บาท แต่นี่คือตัวท็อปราคาอยู่ที่ หกแสนแปดหมื่นสี่พัน บาท ราคาที่แจ้งไปนะครับ จะเป็นหลังคาสี two-tone เท่านั้นนะครับ คือคุณจ่ายเงิน หกแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน บาท คือรุ่นสปอร์ตที่ไม่มีระบบความปลอดภัยแบบ Toyota Safety Sense นะฮะ หรือจ่าย หกแสนแปดหมื่นสี่พัน บาท คือตัว Sport Premium X มีระบบความปลอดภัย มีเตือนกันชนด้านหน้าตรง เพราะว่ามีเรดาร์อยู่ข้างหน้า มีระบบเตือนรถออกจากช่องทางเดินรถ คือมีกล้องอยู่ข้างบนนะครับ จับเส้นแบ่งเลนและเส้นไหลทาง นี่คือระบบที่เพิ่มเข้ามานะฮะ แล้วก็ถ้าเป็นตัวท็อปเนี่ยมีกล้องบันทึกภาพทั้งหน้าและหลังนะฮะ กล้องถอยอะไรต่างๆเนี่ยใส่เข้ามาเพิ่มอีก ส่วนระบบความปลอดภัยพื้นฐาน เอ บี เอส อี บี ดี บี เอ ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน วี เอส ซี Traction Control มีหมดอยู่แล้ว ถุงลมรอบคันด้วยนะครับ มี Airbag เจ็ด ลูก นี่คือมาตรฐานของ Yaris เขา และนี่คือ Yaris ที่ใส่ชุดแต่ง X-URBAN เรียบร้อยแล้วนะครับ ค่าใช้จ่ายเขาขายเป็นแพ็กเกจ สี่หมื่นสี่พันหกร้อย บาท ไฮไลท์อยู่ที่การยกรถขึ้นมา แต่เขาก็มี Aero Part รอบคันด้วยนะครับ เขายกขึ้นมา สามสิบมิลลิเมตรหรือ สามเซนติเมตร จากการที่เปลี่ยนสปริงทั้ง สี่ ต้นนะครับ และช็อคแอบซอร์เบอร์ทั้ง สี่ ต้นนะฮะหน้าหลังเลย ฉะนั้นช่วงล่างก็จะถูกยกนะครับ ยกทั้งแพเลย ความสูงใต้ท้องรถเนี่ยจากเดิม หนึ่งร้อยสามสิบห้ามิลลิเมตรก็จะเพิ่มมาเป็น หนึ่งร้อยหกสิบห้ามิลลิเมตรนั่นคือความสูงใต้ท้องรถนะครับ หรือเรียกว่า ground clearance จะตรงกว่านะครับ วัดจากจุดต่ำสุดของรถ รถคันนี้วัดตรงไหน วัดตรงท่อไอเสียตรงหม้อพักด้านใต้นะครับ ตรงนี้ถูกยกขึ้นไปอีกสามเซนติเมตรดูออกไหมครับ ก็พอดูออกนะฮะ เมื่อเทียบกับ รถที่เป็นความสูง standard ก็จะเห็นว่ารถเนี่ยเดิมเป็นเหมือนแฮชแบ็กห้าประตูนะครับ แต่พอถูกยกขึ้นมาสักเล็กน้อย เออ มันมีความเป็น crossover เหมือนกันนะนี่แค่แต่งช่วงล่างนะครับ สิ่งที่ได้นะฮะ หรือประโยชน์ของมันความสูงเนี่ยคือลุยน้ำหรือลุยอุปสรรคก็ลดความเสี่ยงที่จะเสียหายนะหรือว่าน้ำสูงมากๆเนี่ยมวลน้ำเนี่ยมันมี น้ำหนักมหาศาลนะครับรถถ้ามีความเร็วกระแทกเข้าไปเนี่ยบ่อยๆมากเข้าชิ้นส่วนหลุดได้นะครับ เราจะเห็นว่าพวก ป้ายทะเบียนเนี่ยโอ้โหแพ้มากเลย แพ้น้องน้ำมากเลยเจอไม่ได้เลยนะฮะแผ่นรองด้านล่างนะฮะแผ่นปิด ที่เป็นแผ่นพลาสติก พร้อมที่จะหลุดน็อตพร้อมจะคลายเมื่อเจอกระแสน้ำกระแทกเข้ามา นี่คือ ประโยชน์ของมันเมื่อรถสูงขึ้น ส่วนสเปคของช่วงล่าง diameter อาจจะเท่าเดิม แต่ความยาวมันมากขึ้น ทั้งในส่วนของสปริงแล้วก็ตัวช็อคแอบซอร์เบอร์ แบรนด์ที่ใช้ก็คือเป็นซัพพลายเออร์เบอร์หนึ่งในเรื่องของช่วงล่างของ Toyota อยู่แล้วช็อคแอบซอร์เบอร์คือโทกิโกะส่วนสปริงเนี่ยเป็นของ เอ็น เอช เค แล้วตัว standard ล่ะ ตัว standard เนี่ยถ้าซื้อตัวเดิมไปก็ขายเหมือนกันนะ คุณซื้อรุ่น X ถ้าชอบนะครับ ชอบภายในของรุ่น X แล้วจะไม่ใส่ X-URBAN ก็ได้ คุณก็จะได้โช้คเป็นของฮิตาชินะสปริงเป็นของ เอ็น เอช เค ถามว่าฮิตาชิเฮ้ย ทำหม้อหุงข้าวตู้เย็นไม่ใช่เหรอ ชิ้นส่วนรถยนต์เป็นฮิตาชิเยอะมาก ทั้งในส่วนของช่วงล่าง ระบบบังคับเลี้ยว มอเตอร์ คุมพวกรอบเดินเบาต่างๆ นี่คือใช้ฮิตาชิทั้งนั้น แล้วฮิตาชิก็เป็นบริษัทแม่ของโทกิโกะอีกทีหนึ่งโทกิโกะเนี่ย จะทำโช้คอัพรีโววีโก้เราจะคุ้นว่าจะใช้โทกิโกะกันใช่ไหมครับ หรือว่าพวก Vios ต่างๆเนี่ยแต่ฮิตาชิเนี่ยเป็นบริษัทแม่ ตัว standard เขาจะแปะฮิตาชิมา คือตัวความสูงที่ต่ำกว่านี้ความสูงปกติ เขาแปะฮิตาชิแต่ยกขึ้นมา สาม เซนจะแปะโทกิโกะอ่าแล้วจ่าย สี่หมื่นสี่พันหกร้อย บาทได้อะไรอีก นอกจากโช้คสปริงก็จะได้ชุดแต่งรอบคันเลยของ X-URBAN วันนี้ผม ลุยให้ดูแบบเล็กๆเบาๆนะครับ จะเห็นประโยชน์ของชุดแต่งเขาเหมือนกันนะฮะ เห็นไหมครับ เวลาที่ยางล้อเนี่ยดีดพวกหินแล้วก็โคลนต่างๆขึ้นมา ในโคลนพวกนี้ปกติจะมีเศษทรายเศษหินที่สามารถทำอันตรายผิวแลกเกอร์ที่เคลือบ body รถได้นะครับ ตรงนี้เนี่ยก็เห็นร่องรอยในการสาดโคลนขึ้นมา ก็เป็นตำแหน่งที่ป้องกันโอเคเหมือนกันนะ อย่างชิ้นที่แปะเข้ามาด้านข้างเนี่ยก็จะมีการ บานยกออกมานะก็จะกันพวกเศษโคลนเศษหิน หรือชายล่างที่ติดเข้ามาเพิ่มเนี่ยเป็นพลาสติกกันรอย รับไปเต็มๆเลย จากหลังล้อหน้าซ้ายหน้าขวาเนี่ยซัดมาเต็มๆก็จะติด พวกชิ้นส่วนพลาสติกพวกนี้ นี่คือ รถข้างในยังเป็นสีเหมือนเดิมนะครับ สี body ของรถแต่แปะเข้ามาเพิ่มเนี่ยเพิ่มความดุดัน น้ำหนักก็ไม่ได้เพิ่มอะไรมากนะครับ อัตราบริโภคเชื้อเพลิงไม่มีนัยยะ เขาไม่ได้แจ้งว่าทำให้มันกินน้ำมันน้อยลงยังเป็น Eco Car Phase สอง ที่ผ่านมาตรฐานอัตราบริโภคเชื้อเพลิง ยี่สิบสาม กิโลเมตรต่อลิตรเหมือนเดิม เพราะว่ามันเป็นพลาสติกบางๆ แต่พวกนี้ก็ทนของ Toyota ก็ทนอยู่แล้ว แล้วก็warranty ก็เหมือนตัวรถ เพราะว่าเราซื้อเป็น แต่งมาพร้อมกับรถป้ายแดงนะครับ อันนี้คือแต่งมารอบคันนะครับเนี่ยด้านหน้าตั้งแต่ด้านหน้าเลย ติดเข้ามา แล้วก็ไม่ใช่แบบว่าเป็นคาดสีดำรอบธรรมดาธรรมดาก็ยังมีแบบดีไซน์ให้มันสวย ส่วน Aerodynamic จะช่วยไหมก็อาจจะนิดนึง เพราะเส้นสายเขาก็ดูมีความ เนี่ยลู่ลมเหมือนกัน แล้วก็ทำสองสีสี two-tone ให้มันสปอร์ต แล้วก็ให้มารอบคันเลย และอีกจุดหนึ่งก็คือล้อทั้ง สี่ วง คือคุณซื้อ รุ่น X ไปแล้ว หกแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน บาท หรือ หกแสนแปดหมื่นสี่พัน บาทเนี่ยคุณต้อง turn ล้อด้วยนะครับ ล้อเดิมเป็นล้อ สิบห้า นิ้ว ก็เป็นลายของ Yaris แต่นึกออกไหม มันก็สวยของมันเป็นลายเหมือนกงจักรหมุนไปข้างหน้า ตัวนี้ก็จะเป็นลายที่สปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ตรงกลางจะมีโลโก้ X เนี่ย แล้วก็เป็นลาย ห้า ก้านดูเท่ดีเหมือนกันนะ ดูแบบ Transformer ใช้ได้เลยนะ ยางติดรถจะรัดมาเป็น หนึ่งเก้าห้า ห้าสิบ สิบหก พอเป็น หนึ่งเก้าห้า ของสเปคโรงงานของทาง Toyota แล้วนะครับ จะเห็นว่าร่องรีดน้ำได้มา สี่ ร่อง ในขณะที่ Yaris ที่เป็นตัว standard ปกติเนี่ยยาง หนึ่งแปดห้า ร่องรีดน้ำสามเส้น อันนี้ยางเป็น หนึ่งเก้าห้า นะครับ ได้ร่องรีดน้ำสี่เส้น เฮ้ยอย่างนี้โอเคนะครับ ก็ช่วยในเรื่องความปลอดภัย และเกรดของยางก็ให้ยางเป็นเกรดแบบเกรด comfort นะครับ เป็นรถบ้าน ผมลองขับมาก็ถือว่าโอเคนะ ยังเงียบอยู่ความนุ่มนวลก็ดีนะครับ เพราะว่ายางตัวเนี้ยให้เกรดดีกว่าตัว Yaris Standard นะแล้วก็โยนไหม ขึ้นมา สาม เซน ถ้าจับอาการจริงๆอ่ะรู้สึก แต่ถ้าขับแบบไม่คิดอะไรมาก เออ มันเหมาะกับถนนเมืองไทยที่แบบมันเป็นหลุมเป็นบ่อ มีคลื่น กระโดดคอสะพานอะไรอย่างเงี้ย ความรู้สึกที่ได้ก็คือ เออ มันมีระยะให้มันทำการเหมือนกันนะครับ ในเรื่องของดูดซับแรงสะเทือนนะฮะหนึ่ง สอง สามนะอาจจะไม่ firm แบบว่าเหมือนตัวเตี้ย แต่ก็ไม่โคลงนะ ผมลองดูไม่ได้โคลง อาจจะเพราะว่า รถมันแค่เครื่องเบนซิน หนึ่งจุดสอง ลิตร ผมก็ไม่ได้ใส่เต็มนะขับ แปดสิบ ร้อยอะไรอย่างเงี้ย บางคนบอกว่าเฮ้ยมันจะโคลงไหม เพราะว่าพวกรถตัวสูงเนี่ยเวลาเอาไปทำนึกออกไหมครับ แต่ถ้าคุณเครื่องใหญ่แล้วเนี่ยแล้วคุณขับใช้ความเร็วมันมีผลนะครับ แต่รถพวกนี้มันแทบจะแบบไม่รู้สึกเลยอะนะแต่จับอาการจริงจะเห็น หนึ่ง สอง สาม แต่ก็เอาอยู่เหมือนกันนะครับ ถือว่าไม่มีนัยยะมากนัก แล้วลองดูรายละเอียดนะครับ การติดตั้งพวกชุดกันรอยของเขา อย่างคันนี้เนี่ย body color เป็นสีเทา พอใส่ชุดแต่งสีดำมันอาจจะเห็นไม่ชัด แต่บางคนก็ชอบนะครับ อยากได้สูง แล้วก็ ซ่อนชุดกันรอยพวกนี้นะครับบางครั้งเราใช้สีรถที่เป็นสีขาวสีแดง แล้วพอติดของแต่งดำๆเยอะๆมันก็อาจจะไม่เหมาะกับเราเราเป็นคนสุภาพเป็นอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้แบบ ซิ่งนะไม่ใช่วัยรุ่นมากก็จะชอบแนวพวกนี้แต่จริงๆตัวนี้ก็คือ เนี่ยใส่ชุดแต่งสูงมาถึงนี่เลยนะเนี่ยสูงมาถึงนี่เลยครับ หลังคาก็สีดำอาจจะเห็นไม่ชัดแต่หลังคาสีดำเพราะว่าถ้าเป็นรุ่น X Sport X Sport Premium X จะบังคับหลังคาดำเสา A ต่อเนื่องมาบนหลังคาก็ทำเป็นสีดำแล้วนะครับ เป็นชิ้นเดียวกันเลย ตรงนี้เป็นพลาสติก แล้วก็เรื่องของชิ้นส่วนอะไหล่เนี่ย body part เป็นยาริสปกติเลย aero fin ตำแหน่งเดียวกันหมดเลยนะครับคือเอารถยาริสเดิมๆมายกขึ้น ระบบห้ามล้อก็หน้าดิสเบรกหลังดรัมเบรกนะครับระบบกันสะเทือนด้านหน้าเป็น MacPherson strut เหล็กกันโคลงด้านหลังเป็น torsion beam แล้วก็มีการยึด subframe มาให้นี่คือเป็นมาตรฐานของยาริสที่เอา Vios เดิมมาทำอยู่แล้วนะครับใช้แชสซี Vios ฐานล้อหรือ wheelbase วัดจากกึ่งกลางดุมล้อหน้าถึงล้อหลังเนี่ย สองพันห้าร้อยห้าสิบมิลลิเมตรก็เลยทำให้รถยาริสใน gen เนี้ย gen ที่ขายมาประมาณสักสี่ปีแล้วเนี่ยมันใหญ่มันกว้างด้านท้ายเออสวยดีนะโลโก้ X-URBAN นะฮะอันนี้ติดมาจากโรงงานอันนี้เป็นสีเทาเลยไม่ชัดแต่ถ้าเป็นสีขาวสีแดงจะเห็นเลยเพราะโลโก้ตัวนี้เป็นสีดำเงา ส่วนโลโก้ยาริสยังเป็นสีเดิมปกติอยู่ แล้วก็ชิ้นตกแต่งด้านล่างเนี่ยตัวนี้ เขาทำให้มันเหมือนเหมือนมีมุมไต่มุมจากอะไรอย่างนี้นะสไตล์รถ crossover จะไม่เหมือนอย่างตัว Sport Premium เขาจะเป็น diffuser ข้างล่างใช่ไหมเป็นชุดแต่งสีดำดูแบบ racing หน่อยอันนี้เขาแต่งให้เหมือนแบบรถซิ่งอะสไตล์พวก Subaru เอ็กซ์ วี อะไรอย่างนั้นเลยนะเนี่ยเขาพยายามจะเป็นนะครับ แต่นี่คือยาริส Eco Car นะครับเนี่ยอันนี้ก็ใช่นี่ชุดแต่งของ X-URBAN เขา เออสูงขึ้นมาก็ดูดีเลยทีเดียว อันนี้ตัวท็อปนะครับสังเกตง่ายๆเสาอากาศครีบฉลามตัว Sport X ก็ยังไม่ได้นะครับยังเป็นเสาสั้นอยู่อันนี้ตัวท็อปเลยอ่ามีกล้องถอยมาให้ ก็ Yaris เอามาทำเป็น X-URBAN ก็ดีครับเข้าสุดแล้วเพราะว่าเป็นรถห้าประตู มีฟังก์ชันที่เหมาะกับ การใช้ชีวิตก็คือ เฉพาะ Yaris ห้าประตูถึงจะพับเบาะได้ถ้าจะได้แบบนี้เลย เจ็ดแสนสองหมื่นแปดพันหกร้อย บาทนี่คือราคาของเขาโอ้โหใช้ได้นะไม่มียางอะไหล่นะครับชุดปะฉุกเฉิน งานประกอบ นะปกติของ Toyota นะครับ คือง่ายๆแต่ก็ถือว่า เนียบเรียบร้อยในบรรดา Eco Car ด้วยกันตัวนี้เป็น feature board ทำมาแบบสีดำ แล้วก็รีดขอบให้มันแข็งแรงนะครับ งอก็ไม่หักนะแต่ถ้าตั้งใจไม่แน่นะ แบบว่าเอาให้มันหักมันก็หักนะแต่ใช้งานปกติเนี่ยไม่หักจะโยนจะกระแทกดูผมดัดขนาดนี้มันยังไม่มีรอยพับเลย พวกนี้ก็เป็นเศษผ้าอัดเข้ามาก็น้ำหนักเบาก็เขาลดต้นทุนก็ไปเติมอย่างอื่น ไปเติมอะไรเดี๋ยวไปดูภายในกันครับ โดยรวมก็โอเคนะครับงานประกอบถือว่าใช้ได้ ภายในเนี่ยเป็นไฮไลท์เลยของตัว X นะฮะ ภายในของตัวท็อปที่ใช้ Sport Premium X มาทำเนี่ย สวยดีนะครับ กับเงิน เจ็ดแสนสองหมื่น ได้เบาะนั่งนะฮะเป็นสี two-tone แดงดำแดงตัวนี้เป็นแดงเดียวกับ Corolla Cross เรียกว่า Terra Rossa แล้วก็ปักตัวอักษร X ซ่อนมาในเบาะนะครับ ตัวเบาะเนี่ยจุดขายเลยนะครับ มันนั่งสบายสุดละใน Eco Car ด้วยกันเนี่ย ทรงเบาะก็จะมีเขาอาจจะมี sweep เออได้อยู่นะ shape เบาะที่รับเต็มๆ แต่ตัวเนี้ย ได้เบาะหนังแล้วก็ทำลวดลายหรือคุณภาพอะไรเงี้ยออกมาสวยดูดีมาก หนังรูแบบพวก D segment เลยโอบกระชับดีครับ แล้วก็พวงมาลัยก็ทำสองสีเหมือนกัน สีดำกับสีแดง Terra Rossa แล้วก็มีการตกแต่งคาดตัวชุดเครื่องเสียงแล้วก็ เนี่ยฮะคอนโซลด้านหน้าเป็นสีโครมซาตินนะครับ มันจะเป็นลายแบบนี้ แต่นี้เป็นพลาสติกนะครับ แต่ทำออกมาดูดีเลยทีเดียว พวกนี้พลาสติกหมดเลยดูดีอยู่นะ ที่วางแขน นี่หุ้มหนังมาให้เพราะตัวนี้ไปไปมาๆอาจจะขายดีนะ นะฮะแม้ว่ามันจะแพงแต่มันเหมือนสุดอะ เล่นต้องเล่นตัวท็อป ท็อปแล้วต้องท็อปเหนือท็อปนะก็คือเฮ้ยเอาประโยชน์ของความสูงสามเซนมาใช้ด้วยนะครับ จ่ายไป หกแสนแปดหมื่น บวกไปอีก สี่หมื่นสี่พัน คือราคานี่มันแบบจะได้ C segment แล้วนะ เออนะ แต่นี่คือขับ Eco Car ตัวท็อปอะคนที่ต้องการรถไซส์นี้มันมี สี่ เมตรกว่า ต้องการรถแค่นี้เลี้ยวง่ายๆ ถอยจอดง่ายๆ บ้านมีที่จอดแค่นี้ ข้างหลังฉันจะวางของ จะจอดบิ๊กไบค์จะจอดจักรยานลูก นึกออกไหม ฉันให้พื้นที่แค่เนี้ยที่ฉันต้องการเนี่ยมันก็เลยจะขายได้นะครับ เพราะจะไปเอาโคโรล่าไปเอาอะไรเงี้ย มันก็ยาวไปอีกไงนึกออกไหมแต่ถามว่าแพงไหมเออมันก็แพงเหมือนกันนะ เงิน เจ็ดแสนกว่านะครับ กับเบนซินพันสองนะ ใครจะเชื่อ ส่วนอื่นๆที่ให้มานะฮะก็คือตัว Yaris ตัวท็อปนั่นแหละ Air Digital จอรองรับ Apple CarPlay Android Auto นี่เกียร์แบบเกจท้าย มีกล้องถอย กล้องบันทึกภาพให้มาครบเลย คือไม่ต้องทำอะไรเลย ปกติต้องซื้อเพิ่มอย่างพวก เนี่ยกระจกตัดแสงอัตโนมัติในรถราคาเป็นล้านสมัยก่อนเนี่ยตอนนี้ก็ให้มาแล้ว มาตรวัดก็ดูง่ายนะครับ แล้วก็สวยด้วยของ Yaris เนี่ยสำหรับตัวท็อปนะครับ มาตรวัดแบบซ้อนกันมาตรวัดความเร็ว วัดรอบเครื่อง แล้วก็จอแสดงผล digital meter นะครับ ปิดได้ Idling Stop นี่มีระบบเตือนกันชนด้านหน้าตรง ระบบเตือนรถออกจากช่องทางเดินรถนะครับ เปิดปิดได้ อันนี้มีประโยชน์เปิดไว้เถอะ แอร์เย็นฉ่ำสไตล์แอร์เดนโซอืมอันนี้ก็เป็นจุดขายอีกจุดหนึ่งนะครับ ที่วางแก้วน้ำอยู่ข้างหน้าคันเกียร์นะครับ ตรงนี้ดีนะฮะ จะได้แบบเอ้ยเข้าเกียร์ มาปึ้ง ไม่ใช่มาปัดแล้วโดนหลอดกาแฟ ดีดน้ำกาแฟเข้าตาอะไรเงี้ย คือที่เห็นเนี่ยหลักๆน่าจะเป็นตัวเบาะกับตัวพวงมาลัยนะ ของรุ่น X ที่มันดูดีที่มันแตกต่าง ส่วนอย่างอื่นก็คือยกเอาหรือเรียกว่า carry over เอาของตัวท็อป Yaris มาเลยแอร์แบ็กรอบคันตกแต่งภายในสีดำ เข็มขัดนิรภัยปรับขึ้นลงได้ มีไฟเก๋งให้ด้วย Eco Car บางค่ายไม่ให้นะ ไฟตรงกลางเก๋งเนี่ย เบรกมือ Power Outlet นะครับ กล่องเก็บของ เฮ้ย กล่องเขามีแยกช่องสองช่องด้วยเหรอ เฮ้ย น่ารักเหมือนกันนะเจ้า Yaris เนี่ย เดี๋ยวไปดูข้างหลังกันครับว่าเบาะของ Yaris X เขาเป็นยังไง ด้านหลังของ Yaris X ก็โอเคนะครับ ก็คือ Yaris ตัวท็อปนั่นแหละนะ แต่ให้หุ้มหนังมาเลย สำหรับเบาะนั่งแล้วทำเป็นสี Terra Rosso ปัก ตัวหนังสือเป็นตัว X เนี่ย cross นี่คือดำแดง แต่เก๋ตรงนี้ด้วยนะ หมอนรองศีรษะเนี่ย หัวหมอนของด้านหน้าเขาเป็นสีแดง แล้วเพื่อนมานั่ง เฮ้ย หมอนรองศีรษะดูดีอะสีแดง ไปหุ้มที่ร้านไหนมา อันนี้บอกได้อย่างเต็มปากเต็มคำนะครับ ได้มาจากโรงงานเลย ติดรถมาตั้งแต่ป้ายแดง ดูดี อ้าว นึกว่าจะเก็บของได้ เก็บได้ฝั่งเดียว ก็นั่งสบายนะครับ แต่มัน จะเอนอะไรไม่ได้ละ มันเป็น ตัวแฮชแบ็กแต่ก็ไม่ชันมากนะครับ ชันกว่าตัวซีดาน คือชันกว่าตัว เอทีฟ แต่ถ้าเทียบกับ ห้า ประตูทั่วไปนะครับ ตัวนี้เขาพยายามไม่ให้มันชันมาก ไม่ต้องการแบบอเนกประสงค์ ท้ายรถไม่ต้องไปตัดมาก เบาะไม่ต้องชันมาก อะไรอย่างเงี้ย คืออเนกประสงค์แต่ก็ ถ้าไปสุดสักทางนึงอ่ะ มันก็ไม่น่าใช้อ่ะ นึกออกไหมครับ ถ้าเบาะชันไป แต่คุณได้พื้นที่สัมภาระด้านท้ายเยอะ มันก็คนไทยอ่ะต้องนั่งกันแบบ สี่ห้า คนเออแบบนี้ถือว่าโอเคนะ ไปลองนั่งกันดูนะครับ เออผมสูง หนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรเนี่ยนั่งแล้วเป็นแบบนี้ อันนี้ก็เหลือนิดหน่อยนะครับ หมดระยะแล้ว แล้วก็รถเป็นขับหน้านะฮะ ไม่มีอุโมงค์เพลาขับเลย ไม่ common กับใคร ไม่ต้องส่ง all wheel drive ไปขายประเทศไหนนะครับ อันนี้ขับหน้าอย่างเดียวเลยขับหน้าแท้ๆ ตัวฟลอร์ก็เลยทำแบบแฟลตไปเลย เรียบไปเลยนะฮะ แล้วก็ให้พรมเฉพาะรุ่น Yaris มาด้วย อันนี้ให้มาพร้อมรถนะครับ ไม่ใช่เซลล์แถมให้ คุณจะได้พรมที่ด้านหน้าเนี่ยเป็นเหมือนผ้ายาง นึกออกไหมครับ ตัวเนี้ยคือคุณไม่ต้องซื้อผ้ายางมาใส่เลยสำหรับ Yaris เนี่ยทำมาเพื่อ <laughs> ทำลายวงการของแต่ง นะอันนี้คือได้มาเลย เช็ดล้างทำความสะอาดง่ายมาก ถ้าเลอะนิดหน่อยก็ผ้าชุบน้ำเช็ด ถ้าเลอะยางเหนียวคราบต่างๆ ก็เอาลงไปล้างสบู่ล้าง แฟบได้เลย ให้หมอนรองศีรษะมาห้าลูกด้วย ลองนั่งสิ นั่งได้ครับสำหรับ Yaris เนี่ยตัวนี้มันยุบลงไปนะครับ จะไม่ดันจนหลังแอ่นแด่นขึ้นมา มี power outlet เป็น ยู เอส บี port สองตัว ข้างหน้าแอร์เย็นข้างหลังนี่พัดลมเบอร์หนึ่งยังรู้สึกได้นะ คือแอร์กับพัดลมรถโตโยต้าเนี่ย มันก็ทำให้มันขายได้ มาอย่างยาวนานและขายได้ดีว่าจุดขายคือ ความเย็นของแอร์นะครับ เวลาเขา test เนี่ยเขาต้องเอาไป test ในวันที่ร้อนจะจัดขึ้นดอย เครื่องยนต์ทำงาน load เต็มที่ ตอนนี้เปิดอุณหภูมิ ยี่สิบห้า องศาพัดลมเบอร์สามรู้สึกได้นะครับ รู้สึกได้มีความเย็นมาปะทะหน้า ตอนนั่งตรงกลางนะ อันนี้ก็ยังไม่ค่อยรู้สึกละ แต่รู้ว่ามีความเย็นรออยู่แถวนี้ แต่แอร์เขาเย็นครับ โตโยต้าหายห่วงเรื่องนี้นะครับ ประมาณนี้นะ ก้าวลงรถก็ไม่ยากนะ ให้สรุปโดยรวมนะครับผมขอสรุปเป็นสองประเด็นแล้วกันนะฮะประเด็นที่ว่าเราจะซื้อรุ่น X ที่เป็นตัวพื้นฐาน กับซื้อพร้อมชุดแต่ง X-URBAN เนี่ยแยกกันพูดดีกว่านะครับจะได้ทำความเข้าใจ คือ ตัวภายในของรุ่นเนี่ยถ้าเทียบกับตัวท็อปก็คือ Sport Premium เดิมเนี่ยตัวนี้มันสวยนะภายในสีดำแดงมันมีความพิเศษนะครับในเรื่องของสีอะไรเงี้ยมันดูดีนะแต่ถ้าเกิดซื้อพร้อมกับ X-URBAN จ่ายเพิ่มอีก สี่หมื่นสี่พัน ราคามันไปแตะ เจ็ดแสนสองหมื่น คือถามว่ามันขายได้ไหมก็ขายได้แต่คงไม่ขายดีนะครับเพราะว่ามันจะมีพวก crossover อย่างพวก Mazda ซี เอ็กซ์ สามสิบ อะไรอย่างเงี้ยเข้ามาแล้วเริ่มละ เริ่มจะไปแบบเฮ้ยพวกเก๋งเครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย เก๋งเครื่อง สองพัน ราคามันเริ่มไปบี้ไปชนนะครับตรงนี้คือ คนต้องแบบชอบและรักมันจริงๆอ่ะ คือซื้อแล้วก็ไปให้สุดนะฮะมันคงไม่ได้วิ่งเต็มถนนนะครับแต่มีคนซื้อไหมมีคนซื้อแน่นอนแต่มันก็มีความน่าใช้มีเสน่ห์ของมันเพราะว่าเขาทำออกมาสวยชุดแต่ง X-URBAN เนี่ยจ่าย สี่หมื่นสี่พัน ได้แบบนี้แล้วก็ช่วงล่างถูกยกขึ้นมา มันก็มีแบบทำให้รถมันดูมีเสน่ห์ขายดีไหมคงขายไม่ดีมากแต่ขายได้นะเพราะว่าราคาเนาะมันจะแบบนะบางครั้งเนี่ยเราจะซื้อรถเราก็อยากได้ตัวท็อปนั่นแหละแต่ statement ของเราเป็นตัวบอกเราว่า leasing จะปล่อยเราแค่ไหนถ้าเราต้องดาวเยอะเราก็คงไม่ไหวแล้วก็ไปเล่นตัวสปอร์ตตัวที่ไม่เป็น X ก็ได้อะไรเงี้ยเพราะว่าเครื่องเกียร์เหมือนกันตัวนี้ลองขับแล้วนะครับก็เห็นประโยชน์เรื่องของความสูงของมันเหมือนกันนะฮะแต่ feeling ไม่ได้ต่างมาก นะครับเพราะว่าเราขับรถพวกนี้เราใช้ความเร็วไม่สูงนะครับมันไม่ใช่รถที่ระยะทำการไกลนักนะแน่นอนทุกคนซื้อไปบอกไปมาหมดแล้วเชียงใหม่ภูเก็ตนะฮะแต่สำหรับผมถ้าผมซื้อรถพวกเนี้ยเวลาไปต่างจังหวัดผมอาจจะเอากระบะเครื่องใหญ่เครื่อง สองพันแปดร้อย ไปเอาเก๋งเครื่อง สองพัน ขึ้นไปมันไม่ใช่ระยะทำการของแบบคนบ้านผมนะครับแต่ถ้าบ้านคุณมีรถคันเดียวคันนี้ใช้ได้ไหมก็ใช้ได้ไปได้ทั่วประเทศเหมือนกันนะเวลาขับ แปดสิบ ร้อยเนี่ยตัวนี้ยกขึ้นมาสามเซนไม่ได้รู้สึกอะไรมากการ roll ของ body ไม่มีนะเท่าที่ผมลองดูที่ความเร็วประมาณ แปดสิบ ร้อยนะครับแต่ถ้าใครจะเล่นผมก็ไม่ขัดนะครับแต่จะเล่นเนี่ยผมแนะนำไปต่ออีกอีก ห้าพันสองร้อย จ่ายเพิ่มอีกนิดนึงนะไปเอากล่องคันเร่งไฟฟ้า Active Speed ของ Toyota ที่ออกมาพร้อมกันเขาออกมาอยู่ในแพ็กเกจของ Flat ทู ที่เป็นชุดแต่งสำหรับ Yaris แล้วก็ Ativ ตัว Standard นะเป็นชุดแต่งแท้ของ Toyota การรับประกันจาก Toyota เลย ติดกล่องคันเร่งไฟฟ้าที่ทำโดย อี ซี ยู Shop ตัวกล่องคันเร่งไฟฟ้าจะมาเกลี่ยนะครับให้การขับขี่มัน smooth ยิ่งขึ้น อัตราเร่งมาดีถึงความเร็วช่วง cruising speed ที่เราต้องการเร็วยิ่งขึ้นนะครับอัตราบริโภคเชื้อเพลิงเดินทางโดยรวมไม่มีผลแต่มันขับสนุกกว่าเดิมนะครับและในส่วนของอัตราเร่งกราฟเขาวิ่งเนี่ยมีความเป็น linear คือขึ้นแบบเป็นเส้นตรงโดยปกติปัญหาที่ลูกค้า Yaris จะเจอก็คือออกตัวอืดพอกดเยอะรถดันพุ่งอ่าแต่กล่องคันเร่งไฟฟ้า Active Speed ของ Toyota เนี่ยเขาเข้ามาเกลี่ยตรงนี้ มันจะขับขี่ smooth ยิ่งขึ้น แล้วมันจะมีความสนุกนะครับ เพราะว่าผมก็โดดลงจากคันที่มี Active Speed มาขับคันนี้ ทั้งๆที่น้ำหนักก็ไม่ได้เพิ่มขึ้นนะครับ แบบเพิ่มน้อยมากนะฮะ หลัก สิบ กิโลกรัม เพราะว่าชิ้นส่วนที่เพิ่มมาเป็นพลาสติกทั้งนั้น เราไปชอบ feeling ของรถที่ติดกล่องคันเร่งไฟฟ้าไปแล้ว แล้วถามว่าทำไมโตโยต้าไม่ทำมาเลยทำกับกล่องหลักของรถเลยก็ได้ให้มันอัตราเร่งดียิ่งขึ้น ก็คันนี้มันเป็น Eco Car Phase สองอะครับ รัฐบาลบอกว่าคุณต้องทำได้ ยี่สิบสาม กิโลเมตรต่อลิตร คุณถึงจะได้สิทธิประโยชน์ทางภาษีต่างๆ เขาก็ต้องทำมาแบบสเปคเนี่ยต้องตอนความเร็วไว้ แต่จริงๆ คือไปจูนกับกล่องหลักเนี่ยคือวิ่งแต่ warranty เครื่องมันขาดไง ผมก็เลยแนะนำว่าติดกล่องคันเร่งไฟฟ้าของ Toyota เขาเองแล้วกันคือ Active Speed เนี่ย ห้าพัน กว่าบาท เพราะถ้า warranty มันจะขาดมันก็ขาดแค่ตัวคันเร่งไฟฟ้า เพราะ Toyota เขาขายเองอะ่ะเขาพูดชัดแล้วว่า warranty เครื่องยนต์ไม่ขาด การขับขี่ก็สนุกยิ่งขึ้นอ่าตัวนี้ก็ไม่ได้ขี้เหร่นะครับ เก้าสิบสอง แรงม้า แรงบิด หนึ่งร้อยเก้า นิวตันเมตรนะครับ ก็แรงกว่า Eco Car ยุคแรกของเขาเองนะครับ ตอนที่เป็นรหัสเครื่องยนต์ สาม เอ็น อาร์ เอฟ อี เนี่ย ตอนนั้น แปดสิบหก แรงม้าเท่านั้นเอง ตัวนี้คือ สาม เอ็น อาร์ เอฟ เค อี เก้าสิบสอง แรงม้า เครื่องตัวนี้ใช้ตอนปลายปี สองพันสิบเก้า จนถึงต้นปี สองพันยี่สิบ เป็นต้นมานะครับ ก็ถือว่าเป็นเครื่องใหม่สำหรับเมืองไทยเหมือนกันนะครับ เครื่องบล็อกนี้ที่อยู่ใน Yaris และ Yaris Ativ โดยรวมก็ประมาณนี้นะครับ ลองไปชั่งใจกันดูนะครับ เพราะว่าคือราคามันก็แรงพอสมควรนะครับ มันเริ่มตั้งแต่เอาตัว Sport X นะฮะ ไม่มีระบบความปลอดภัยแบบจัดเต็มเนี่ย คือมีพื้นฐานครบ แต่ไม่มี Toyota Safety Sense หกแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน บาท หรือตัวท็อปตัวนี้หลังคาสี two-tone เนี่ย ตัว Sport Premium หกแสนแปดหมื่นสี่พัน บาท แต่ต้องมาจ่ายเพิ่ม turn ล้อ จ่ายเพิ่มอีก สี่หมื่นสี่พันหกร้อย บาทนะฮะ ราคามันก็แรงอยู่ แต่ก็ลอง weight ดู ลองบวกดูนะฮะสำหรับคนที่เป็นแฟนโตโยต้าผมเข้าใจเลยบางบ้านนะครับ ฉันจะต้องซื้อโตโยต้าเท่านั้น แต่ถ้าเกิดต้องการรถไซส์นี้ก็ต้องออกมาทรงนี้ถ้าอยากไปให้สุดนะครับ และสุดท้ายนี้ต้องฝากไว้ด้วยในเรื่องของการติดตามช่อง DriveAutoBlog ทั้งใน YouTube และ Facebook นะฮะ กดติดตามกดแจ้งเตือน กดไลค์กดแชร์จะได้เป็นกำลังใจให้กับทีมงานหารถใหม่ๆ มารีวิวแบบนี้นะครับ วันนี้ผมมินจาก DriveAutoBlog ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ
Take it up, take it over, take it out of control. Today I'm freeing my soul, and now you got me singing. Oh, hey, oh.